โอ้โคตรลั่นว่ะ โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะวันนี้ผม OHMZING นะครับผม วันนี้ก็คือผมจะมาอัปเดตหกร้อยสิบของเรานะครับผม คือตอนนี้แบบเสร็จแล้วนะครับผม หลังจากที่ไม่ลงคลิปนานเลยเพราะว่ากำลัง ทำอยู่นะครับ วันนี้ก็คือจะมาให้ดูนะครับว่าเสร็จแล้วเออมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างก็ คือตอนที่แล้วก็ยังเสร็จไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คือทำเพิ่งทำเลยตอนนั้น กำลังทำเลย วันนี้คือครบแล้วท่อมีอะไรใส่ครบหมดนะครับผม นี่ทรงประมาณนี้ คือวันนี้แสงไม่ค่อยดีนะฝนจะตก ก็ออกมาถ่ายเลยเพราะไม่มีคลิปลงเลย นะครับผม เดี๋ยวฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ ยีโคตรเอา ภาพไม่ก็สวยนะครับเพราะว่ามันไม่มีแดดเลยดูดิ โหมีแต่ครึ้มอะ มามาเลยจากข้างหน้าเลยก็จะเป็นข้างบนนะครับก็จะเป็น มือเบรกเออ P เนี่ย P อะไรเนี่ยเลยละ พี อาร์ Moto อะไรเนี่ยผมซื้อมาประมาณร้อยกว่าบาทนะครับผม อันนี้นะ แล้วก็จะเป็น เออนี่ของเว็บร้อยนะครับผมหูกระจกขวาของเว็บร้อย ก็ต้องทำการเจียนะครับผม เจียเพื่อที่จะมาถ่ายแต่ว่าตัวนี้มัน คือแบบไฟเบอร์มันกินอ่ะเพราะว่าผมยกสูงเกินไปตรงนี้ เห็นไหม ก็ประมาณนี้แหละก็มาดูข้างล่าง ก็จากที่รีวิวไว้ครั้งเดิมครับ นี่ กระบอกโช้คดำนะครับแต่ว่ายังไม่ได้กลึงกับดุมเจาะ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นล้อดำเสร็จแล้ว ผมชอบล้อดำสุดละ ข้างหน้าก็โหลดเกือบชนนะครับแต่ว่าเวลานั่งมันก็ ชนซีนมาเดิมเนี่ยมันจำแกนเลยนะทรงก็จะได้ประมาณนี้สำหรับใครที่อยากทำตามนะ เอาไอ้เหี้ยเอาแยะ บางคนไม่ตรงอย่างเงี้ย ก็จะเป็นยางนะผมเป็นสี่สิบห้าทับเก้าสิบนะผม ขอบโลก็หนึ่งจุดสี่นะ ภาพไม่สวยเลยวะมันไม่มีแดดนะเพื่อนๆนี่บางคนไม่ตรงอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องทำใหม่ อ่าฝั่งนี้ไฮไลท์เลยครับผมนี่ ฝาดำซิ่งนะ อันนี้คือผมทำเองนะผมสีเหลืองนะ ก็ถ้ามันกลางๆหน่อยก็อย่าว่ากันเลยเพราะว่าไปอัดคลิปกับทีนซิ่งมานะ ฝนตกก็นั่นแหละตามสภาพก็อันนี้ก็เป็น ฝาดำออกแบบสีเหลืองเขียวนะผมเป็นเขียวๆอ่อนออกเหลืองหน่อยไม่ ออกเขียวหน่อยนะครับอันนี้ก็คือ เดี๋ยวจะทำคลิปสอนทำ แบบขี่บ้านทีนซิ่งทีนซิ่งจนอยากได้เพื่อนที่เราดีก็ ประมาณนี้แหละ ที่เปลี่ยนไปนะ ต่อมาก็จะเป็นท่อครับผม เป็นท่อน่าจะเป็นท่อรันนะ อันนี้ไส้เกี่ยวนะผม อันนี้ซื้อมาราคาเจ็ดร้อยห้าสิบนะ ผมก็มาทำสีเอาใหม่ ตอนแรกคือมันจะกลางๆหน่อย คอก็ดำๆ อันนี้ก็ขาดออกเอานะผม ก็อย่างกลางเหมือนเดิมเพราะว่าฝนตกนะช่วงนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ ข้างหลังก็ อาร์มหนุ่ยตัวเดิมครับ แต่ว่าเพิ่มเติมคือปาดคานนะผม อันนี้ปาดคานนะ คือคลิปปาดคานเนี่ย ก็คือผมทำการไม่ลงนะครับ เพราะว่า เออไฟพังนะผม ไฟพังนะ ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเพื่อนๆก็น่าจะไม่ดูอยู่แล้วมั้ง เพราะว่าปาดคานก็ไม่ยากนะ ใช้แค่ เออ เลื่อยมือครับผม มันเป็นเลื่อยเลื่อยเหล็กอะไรอะที่เขาเรียกกัน นั่นแหละ เลื่อยตัดเหล็ก เออ เลื่อยตัดเหล็กนั่นแหละ แล้วก็ใช้ลูกหมูเขากับตัดข้างบน นิดนึงก็ได้แล้ว เออ ไม่ยาก ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ฝาน้ำซิ่งนะผม ฝาน้ำทำสีครับผม สีเหลืองๆนะครับผม สีเหลืองนะ อันนี้ อันนี้คือสูตรผมเนี่ยทำโคตรง่ายอ่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆขัดปุ๊บเพื่อนๆพ่นสีเหลืองทับเลย อืม คือแบบ แต่ว่ามันก็จะไม่ดีหน่อย มันต้องตากแบบ ตากแบบแดดแรงจัดเลย อันนี้คือผมตากไม่ค่อยดีแล้ว เอามือจับมันก็ มีรอยอยู่นะ นี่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 นิดนึงนิดนึง ตัวเนี้ย ประมาณเนี้ย ท่อท่อรันนะ คอประมาณยี่สิบแปดมั้ง ครับผม สเต็ปห้าสามนะครับผม อันนี้ก็เป็นมีเนียมนะผม เนียมคือซื้อมาเรียบร้อย คือครบหมด ทำสตาร์ทเลย เรียบร้อยหมดนะครับ ยางหลังก็จะเป็น สี่สิบห้าทับเก้าสิบเหมือนเดิมครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นแบบ มันแก้มเตี้ยๆหน่อย ไม่ก็น่าจะเข้าเท่าข้างหน้าแหละนะครับผม นี่ก็จะเป็นล้อตัวเดิมเลย ขึ้นใหม่นะครับผม อย่างตรงอะขึ้นใหม่ได้ไง นี่อะประมาณนี้โล่งๆเลย ปาดอันนี้ด้วย ข้างหลังก็ บางโคนบารมีพ่อแม่เหมือนเดิมครับ นี่โคตรเท่อะเขียนเอาเอง ต่อไปก็มาดูฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้น็อตฟอร์ดนะแต่แต่อีกข้างนึงคือของมันยังมาก็ใส่น็อตทองไปก่อนนะ ประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นโซ่ตัวเดิมเลย แต่ว่ามันกังมากเลยตอนทำเสร็จมันอย่างสวยอ่ะ แต่ไปขี่เมื่อวานมา โอ้โคตรกังนะเพื่อนๆ ดูดิ เละเลยอ่ะ คือของแต่งก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอก เพราะว่ารถเชงเนาะ จะรีวิวอะไรเยอะล่ะ ก็แค่อัปเดตเฉยๆว่ามันเสร็จแล้ว ก็รอชมคลิปแบบไปซิ่งได้เลย สเต็ปเออ สเต็ปที่ผมจะอัพคือ ห้าสิบ มิลนะครับ คือตัวนั้นก็คือยกเลิกไปแล้วนะครับผม เพราะแม่งดูโคตรแพงอ่ะเพื่อนๆ คิดเอาดิ ผมว่า เออ ถ้าจะราคานั้นก็เก็บตังค์ทำลูกโตไปเลยดีกว่า แต่สเต็ปอะไรก็ขอไม่บอกนะ พอดีผมแบบยังไม่อยากบอกว่า ก็กลัวยังไม่ได้ทำมันแหละ แต่ว่าก็ถ้าทำแล้วก็ยังไม่อยากบอกเพราะว่า คือบางอาจจะมีบางคนแบบมาดูคลิปแล้วบอกว่าเออแบบสเต็ป สมมติผมบอกสเต็ปใช่ไหม สมมติผมทำห้าสามใช่ไหม เออ ผมอาจจะทำประมาณนั้นนั่นแหละ ผมทำห้าสามมี ทีนี้เพื่อพอผมออกแบบไปออกคลิปไปขี่ไปอะไรเงี้ย เออ ก็จะมีคนมาเม้นแบบว่า แบบ เออ แบบห้าสามวิ่งแค่นี้เหรออะไรเงี้ย โอ้โหรถซิ่งรถซิ่งแต่ว่าห้าสามเออแม่งวิ่งแค่นี้เหรอ ทำไมโอ้ยแม่งกากอะไรอย่างเงี้ยวิ่งท่อแคมท่อเลย คือผมก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะผมก็เลยยังไม่ขอบอก นะผมก็ให้หมกไปก่อนนะเราจะบอกอยู่แต่ว่าขอหมกไปก่อนสักระยะหนึ่งนะ อะไรต่อเราสเตอร์ก็สิบสามยี่สิบหกเหมือนเดิม เบาะอันนี้เป็นเบาะปาดนะผมเบาะปาดใหม่นะทรงเชงเลย อันนี้คือผมให้แถวบ้านปาดให้นะ มันมองไม่ค่อยเห็นนะเพื่อน นี่อันนี้ก็ตัดหัวนะครับผมมันจะปู ครับผมอันนี้ข้างข้างหลังก็เอาออกหมดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดข้างล่างให้ดู ข้างล่างก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับแค่ตัดตรงนี้ออก แล้วก็ถอดทุกอย่างออกหมดเลยนะ ประมาณนี้ใต้เบาะก็ไม่มีอะไร แผ่ได้เปียกน้ำแล้วมั้งเนี่ย ประมาณนี้ครับผม ตอนถอดก็จะไล่อยู่แต่ว่าเราเก็บตังค์ก่อน เบาะโคตรเบาด้วย ตรงนี้ผมอยากเอาลงอยู่แต่ว่า ร้านแถวบ้านเขาทำได้แค่นี้เขาบอกเขาไม่เคยทำเขาไม่กล้าทำเขากลัวแบบเบาะลูกค้าพังอย่างเงี้ย มาอะไรอีกอะไม่มีแล้วแหละ เบรกก็แคมท่อเหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรมากครับ ฟังเสียงอะฟังเสียงเออฟังเสียง ฟังเสียงเรืออะไรอีกวะลืมละ รีวิวอะไรอีกไหมเนี่ย ไม่มีแล้วนะ ก็เพราะว่ามันรถมันทรงชิงมันก็ไม่ค่อยมีอะไร แล้วมา สตาร์ทครับผมมือแบบแบตก็เรียบร้อยไปแล้วผม มามาเดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับผม คือมันเดินเบาไม่อยู่นะเครื่องมันเย็นนะมันต้องเครื่องร้อนๆหน่อยถึงเดินเบาอยู่ ตายก่อน มันเดินเบาไม่อยู่นะ เดี๋ยวเบิ้ลข้างหน้าก่อน คือเดี๋ยวบ้านผมก็ไม่มีบ้านคนเท่าไหร่ มาเบิ้ลตรงนี้นะ เดี๋ยวเราคนได้หมด มันดังแรงโคตรแรงเลยเหรอ น้ำมันหนานะน้ำมันหนา โอ้โคตรลั่นว่ะ ดังโคตรแรงอ่ะเพื่อนๆแคมท่อนะแคมท่อนะ อย่างงี้พอผ่านไหมแคมท่อ แคมท่อหัวฉีดหกเจครับผม แต่น้ำมันโคตรหนา ร้อยก็ประมาณนี้ครับผมไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราจอดจริงๆก่อนก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง OHMZING ด้วยนะครับผมฝากไปติดตามเฟซผมด้วย ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นเฟซผมมาก็แล้วก็ฝากไปเออไป ไปในกลุ่มวัยรุ่นนมผงแล้วก็ไปแชร์พูดผมให้หน่อยนะเป็นแบบ คือแบบ ก็ลงๆเล่นๆไปงั้นแหละแต่ก็ฝากไปแชร์หน่อยนะครับคลิปนี้ไปละบ๊ายบายจุ๊บ